มี Saga มาให้ดู 2 ตัวนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างชื่อรุ่นยอดนิยมของ Saga นะครับ
Solid Top ครับ
เป็น Solid Top ด้วย
อืมฮึ
และถ้าจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับจำว่าชื่อเหมือนโรงหนัง SF นะฮะ ตัวนี้นะครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Saga SF 700 SF 700 วัด action ที่ fret 12 นะครับ สูงนิดหน่อยที่สาย 2 สาย 1 เกือบพอดีนะ แล้วก็สายเบสสูงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ย จองคิวแล้วก็มาพร้อมเพื่อนเลย 2 ตัว Saga ทั้งคู่นะครับ ด้าน nut หลวมทั้งสายคอร์ดและสายเบสนะครับ เดี๋ยววัดคอด้วยไม้บรรทัดหน่อยนะครับ ก็มีอาการตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ เป็น action ของโรงงาน เดี๋ยวจะทำการขันคอเข้านะครับ โดยการขันตามเข็มนาฬิกา นิดเดียวนะครับ ประแจเป็น 4 มิลลิเมตรประแจ L 6 เหลี่ยม หลังจากขันคออย่าลืมเทียบเสียงด้วยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเราเทียบเสียงตรงคอจะต้องตรงแบบนี้นะครับ ตรงขึ้น ไม่ตรงไปนะตัวนี้ หลังจากนั้นวัด action ที่ fret 12 ซ้ำอีกครั้งนะครับ สาย 6 สูงอยู่เท่านี้ครับ ส่วนสาย 1 นั้นสูงพอดีแล้วนะครับ ก็จะทำการถอดสาย ตัวนี้ไม่เปลี่ยนสายนะครับ ใช้สายเดิม ก็สำหรับเพื่อนๆที่มา set up นะ เอาสายมาเองก็ได้ หรือไม่เปลี่ยนสายก็ได้นะครับ ขอให้สายอย่าเสื่อมเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะแกว่ง buzz ได้ง่ายและ อาจจะขาดที่ผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะแต่งจากสาย 6 ไปจบที่สาย 1 นะครับ สาย 6 สูงเล็กน้อยนะ แต่งด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือ ตัวนี้ nut saddle เป็นกระดูกแล้วครับ ก็เหลือขอบเมจิกไว้นิดหน่อยนะครับ และไม่ใส่สลับโดยเด็ดขาดครับผม เดี๋ยวองศามันจะกลายไปหมดนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องเขียนเลขกำกับไว้ว่าสาย 1 สาย 6 อยู่ด้านไหนนะครับ ก่อนใส่สายกลับคืนที่เดิมนะครับ เดี๋ยวแต่ง nut ซะหน่อยนะครับ ลบเหลี่ยมลบคมด้านสาย 6 กับสาย 1 และแต่งไม่ให้สายจมจนเกินไปนะครับ การที่สายจมจนเกินไปแน่นอนมันจะทำให้เสียง sustain สั้นลงหรือเสียงทึบขึ้น นะ ใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยนะครับ หลังจากใส่สายแล้วด้าน nut ยังแต่ง ให้สายเตี้ยเท่ากันเสมอกันที่ fret 1ได้อีกนะครับ pick ที่ใช้วัดท้องของสายทั้ง 6 เส้นเป็น pick 0.60 นะครับ วัด ท้องของสายกับ fret 1ให้สูงพอดีกันนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทดลองเล่นหน่อยครับ ตัวนี้คือ Saga SF 700 นะครับ รุ่นยอดนิยมรุ่นสร้างตำนานของ Saga เหมือนกันนะ ก็คนใช้เยอะนะฮะ แล้วก็ Saga นี่จะมี serial อยู่ตรง หัวกีตาร์ แล้วก็ตรง truss rod นี่บอกด้วยนะ up down เนี่ยกันงงนะ ขันคอเล่นได้ไม่หลง และนั่นคือกีตาร์
เรียบร้อยครับ
SAGA SF 700 นะครับ ถ้าจำชื่อรุ่นไม่ได้ให้นึกถึงโรงหนังนะครับ SF Cinema นี่โฆษณาให้เขาเฉยเลย ก็ตัวนี้ Solid Top นะครับ ถ้า Yamaha ก็จะเป็น F310 ถ้าเป็น SAGA SF 700 และเดี๋ยวตัวต่อไปนะสวยมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม fret12th Music Shop and More นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ